บัดนี้สิได้ไปเอาข้าวเฮือนนะข้าวเฮือนพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเอาข้าวเฮือนมามุงนั่นมานี่เอาข้าวไหม้อยู่คา นี่ภาพบรรยากาศกำลังไปได้ กำลังสิไปพุละป่ากุงป่ากุง เอาไม้ยูคามา ให้ข้าวเฮือนว่าง่าย ข้าวเฮือนข้าว ลูกสาวซื้อหมามาเลี้ยงก็เลยสิได้เฮ็ด เฮือนให้หมาเอากระเทิบกระเทิบ ตอนนี้กำลัง ขับมอเตอร์ไซค์สิไปเอาข้าวนะข้าวคือไม้ยูคามาเลย ลุงมงคลได้มานำมาเนี่ยเพิ่นมาซอยนำไว้ง่าย มาซอยตัดไม้นำมาเนี่ย นี่ก็เส้นทางไปพุ่นละ ไปเอาไม้ยูคาอยู่สวนป่ายูคาได้ น้องแพงน้องแพง นี่ก็ภาพตอนกำลังไปได้นี่ ไป เอาไม้ยูคาเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดเลยยังบ่ฮอดสวน ตอนนี้กำลังไปแล้ว กำลังพากันไป นี่ก็เส้นทางไปในบอกเพง ไปเอาไม้ยูคา ไม้ข้าว ตอนนี้ก็มาฮอดเลยหมองนี้ละ หมองนี่คือ
นี่บ่
หมองนี่แหละลูกหมองนี่แหละแม่นละ นี่ละป่ามันอยู่คาหมองนี่แหละนี่ เอาผ้าเข้าไปตัดในลุงข้างในผู้ นี่ลำน้อยลุงนี่ลำน้อยเชิงๆเลยนี่นี่ ลำไปเชิงๆตัดเลย นี่เด้อที่บนลำนี่ นี่ลำนี่ ตัดเลยเอาลำเชิงเด้อลำเฮาเขนนี่จะลำใหญ่ได้ นี่ภาพบรรยากาศมานี่มาเอามาอยู่คาไป เห็ดข้าวเพื่อนข้าวเพื่อนพี่น้องนี่ ลุงมงคลได้มามานำมานำ นี่นะภาพบรรยากาศภาคเช้าภาคเช้าได้
ตัดสูงเออของเรา
มา เออตัดตับๆได้
มันมันขดนะ
ของคนเขาเอาแค่มันมันได้หันละมันเชต่อเอาไปแล้วข่าว
ขดขึ้น ศอกเนี่ย
คดก็คดก็ได้อยู่นะมา คดแต่มันยาวลุง คดก็ได้บ่เป็นหยัง ได้ได้คดก็ได้ ตัดต่ำๆมันยาวแต่ยังดีได้เพราะว่าข้าวมันจะใบโต นี่แต่ภาพบรรยากาศดินภูเขาแหละนี่มอง หลังอบตนาตาลได้มองนี่หลังอบตนาตาล นี่แต่ภาพเหตุการณ์มาเอาข้าว ข้าวข้าวข้าวเพื่อนหมาข้าวเพื่อนหมาได้ลูกสาวซื้อหมามาเนาะ คุณหมอเบนเพิ่นซื้อหมามาได้เลี้ยงหมาได้ ได้เฮ็ดคอกไม้เพิ่นแล้วมื้อนี้มื้อนี้มาเอาไม้ข้าวหมาแล้วมื้อนี้